อันนี้ก็จะเป็นอมองพักมองเศร้าโซคาวของทงั้งไอ้่วนเพื่อนพี่น้องเล้ยวางตกได้เด้วอวางเด้อวางเด้อเอาโต๊ะอ,อกหน่อยเนาะโอ้โหเด้อ เ่ยตะเ็ตปูเก้ามันอยากกคเลยนนง่ายใช่ัวออยับง่ายใช่สวยบ่ยับง่ายใช่สวยคร้บมาขึ้นมาตอกเสียงนโตเอ้ยยิงแล้วเอ้ยปุ๊บอ้ยมันตอกหูเก้านี่นะข่าวู well, ่เกาไก็อย mm ่าเนมีว uh, sure? ิธีเราชตะปจมพคตรนอกนนีเขาหูเก้า ฮึบฮึบฮึบเอาแม่เอ้าตอนนี้ทา้งไอชวนเรากะเฮ็ดประตูไว้พี่น้อยเฮ่อเฮ็ดประตูรถทางรถเข่าเนาะเอาลากเอายางมาใส่แล้วกะมีขันมียางมันจะง่ายเนาะไอเนาะเออ ให้ยังเกาะให้เขานึ่งเข้าวะให้เขานึ่งเขานึงอ๋อ่าอเพิ่บอกเคยเฮ็ดนอหลายกับีิตรพ่อเนาะเออขัสวนเป็นไปน้ำก็ว่าแลก็คือยังดีได้ฉันนั้นเคยยังเห็ดเปลี่ยนเนาะนึ่งเขานึ่งน้ำก็เปลนจะเป็นปัอคอยบอกเอาเนาะอันนี้แหละเป็น้องเอ้เนาะเฮ็ดเป็นหัวแะไรมือต่อมา้าเข่าแะละ ก็จะเอารถเข้าไปในพุ่นมันจะง่ายนะอย่างเขาจอดไปทิมทางนี่มันกะ็โม่ลำปันไดเนาะแก็เอารถเข้าไปในใไน่เนาะกับวันนี้ถอว่าเครื่องคของกะมากกะมันก็ง่ายหน่อยเนาะเครื่องคของมามันก็ง่ายเพราะว่าใช้ได้เข้าไปรถทีนะอง้อว่าเข่าง้อบออกว่าไงเออเออเออ แลี้วก่อนนัเขาจะปล่อยงูอเออแล้วก่อนเนาะโดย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 ปาปาปาครับเด้ได้ประี๋ยได้อยู่ดีมีแห้งเด้อโดยโดยพูดแต่เดี๋มือเงินมาแสนมาไหมอ่าก็บจีซื้อแล็วก็ปุ่มตะปูมาหน้ามือเงินพี่น้องเอยเพราะว่าเาจีเตรียมเพชรอีกมือเงนเนาะมือเนี่ยแม่นเตรียมมากได้มือเงินนิดน้อยเนาะเตรียมมากเตรียมมากมือนนี่โดยแค่จะทานทีมองนอนให้อ้ายเพูดเลี้ยวก่อนมือเงินพี่น้องเอยเนาะ ได้ราคาครับเดี๋ยวห้าสิบปเซ็เบิงรายการไม่ที่เาเขียนไว้เมื่อนี้แหละเนาะไปได้เด้วโดยโชคดีโชคดีไอสบายดีเ้อาพี่น้อง,อง <laughs> เลยเนาะ <c oughs> อ,อันนี้ก็จะเป็นอ่ามองพักมองเศร้าส่วคราวของทงังไอ้สวนเพื่อนพี่น้องเลยตอนนี้เราก็ได้ ขุดล cool cool hey, well, no, well, <laughs> ัก <verw> ขุดยังเอ้ยมยขุดลักได้เนาะโมยลักหัวได้บ่ใครคิดโอ้ยเห็นคือลักหัวอะไรวะว่าเสาเนาะคือเออฝังซุมฝังเสาไปทิ้งร้อยอะไรี่น้องเวยอ่าเถออ่าถ้าเบิ่งมวดได้บัเนี้เด้อมวดนี่จะเป็นมวดได้ไอ่เนี่ยไอ้จะเป็นมวดได้เนี่ยซุมันนี่อ่าเบิ่งดู้อไอ้ไอ้แล้วเบิ่ง Aperture. อ่าหมดเัยเขาจะเปีนเนาะจะสีบที่จะสีเนาะนะฮะมาตัวดียวนี่หมดมันซื้อเออหมันเนาะอมากราชนี้เนาะเอออะไรกับกาดกาดนี้เนาะอ่าอ่าแนวแนวตอกข้าวมียี่อะไ้อ่ตะปูตะปูตะปูเอาเนาะมันเลกเ โอ้ข้างในดีเนาะเต่ปูกเอาลอต่ปูประมาณเอต่าต่ปูหเตาปูกี่แหละตอกมันจังพอดีงามเอเอาไนี่ล้อาเท่าก่อนกตัวนีเอาก่อนกัมันมันตัวยดบ่มันจะบ่มันจะบ่ลบ่ Ờ à, chết. Mày cái sàn mày, ở đây. mày sân này. Lốt mày cái sàn này lướt mày này. Vâng, xem mày cái sàn nào. Hey, ờ. bye.

ด่ไม่ไหวยเออฮูอ้๋อันนี้ว่าานเ็ตต้องออกมือน่ะนตองออกจากนี่ไปเนาะอืมไปท้ากตรงนเนาะโดยโดยโดยระวังมือไปเหยียมาน่ะจกดินนะบ่ โอ้ยหไาเนาน้ามาบ้าี่ก be no ่อนได้ยงไงเนี่ยโอ้โหที่ก่อนอ่าำดื่มกาเชือวัวเชือเปนทางเลยอืมโอ้เปียกเลยอ่ะหมอนอ่ะเปลยนพอไหเนาะพอไเปียกได้อมันพาได้เนาะหัวแนว วันนี้มันบวชน่ะพี่เทาไอ้นี่เด้อหมอนอนหนยเพิ่นวางตกได้เด้อได้แล้ววางเด้อเอาโต๊ะออกหน่อยเนาะโอ้โหเด้อแลใกล้เด้อเล็กๆหน่อยเด้อว่าใกล้เด้อ ว่างหนาแข้งเค้คของเด้อเ <laughs> อ่า<ะ>ว่างแต่ลูกเนี่วาการเคลนเพิ่นไม่ได้ค่อยลูกภายในไ,ได้ว่าเล็กน้อยนะอ่าโดยโดยโดยกิน <laughs> ถาก่อน <laughs> <laughs> เพิ่ม <laughs> เพิ่มพลังก่อน bài đi thang bao viêng bao viêng bao ta bao chít nó à hả ố nói chưa chưa phá với hải ra đó phá mà chưa với hải đó chỉ xong là hát thì đâu à. ờ. này nó ờ ờ phá với hải này giờ chỉ xong là hát mà thu sụp thu ngay à một giờ đấy nó lại đấy nó พอมันรุ่นรางวัลเลยผาแรงนะเออได้นอนอะเออนอนเยู่เป็นเป็นไรป่ะห้พมไมอุนบ่่ถ้าเสียไม่นี่ไปลงไปใส่นั่นมาเปียงไงอ่าให้วนก็จะสิอ่ามากเนีสังไงมากกูเลยห่วย

เอออยกันแล้วพอแล้วีน้จับนเบลเ่เล่เล่อ่าระวังสั่งกะิเพราะว่ามือนี่สีมงนี่นีมือต้งมีม่ือ้มงเอง่งเอยู่ล้บ้าง้ม่าะงกฮะเจ็บร้อยคนนะง้นเราม่างอายุเราว่ะอายุเราว่ะเพราะว่าเบิ่งคอยมางแปแล้ว Chúng mày xin ông mừng nèo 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 เพาห่านห้านขายเล็กตุบูใช่ยัยไอเดี๋ยวนี้เดี๋ยวเขาในเมืองบ่บิดบิดบิดเสาเนี่ยเมือนเริ่มเมืองก็จะชื่อมาจกโลจสก็เลพอได้ตอกนะวุ้นตุปูเก็บพได้ก่อนเนี่ยไกับเนาะเมืองเนี่ยเนาะ

เตะปูตกอยู่แล้วมันหลายหล่ออยู่ได้ไอเก็บคอยเห็นอยู่ได้ฮะบ่ตัวใหม่เลยอเห็นดนอยู่ในได้เมื่อวานนี่เข้ามาบุถมก่อนาไม่รูมเาะด้เตียงน้ำมานน่เนาะได้เตียงนะครับขอเนาะมาปูเลย สบายดีเด้องงานเด้อเด้อกินข่าวกี่น้ำไปแล้วบ่มึงยังในบ่อในกาะได้กินพรได้แห่บ่จกตอนสักใดมตอนเขาป่าขับออกไปดีได้มาพร้อมกันว่าต่คือเบนขี่รถมากมือ like นีิขายได้ อยูเือนไขายชื like deste, right pas, okay. way, oh. cioè, wow. ่อคันหม้ขึ้นไหน่เพเิื่อนี่นะอเออะกเก่งเก่ง ว่ายุคเคยเห็นเั็กตืปูตยุ้งหันเมื่อวานเนี่ยตเนาะจังอั่นแต่ว่างัดงัดสาคนนึงงัด่กันแน่ดีแล้เนาเออยปิดโดีเออนี่หายตวาจลูกแสนติดอังวะปโคดี

เอา่ใช่บบนี่เปลี่ยนน้องสาวน้องไม่ได้ตอแ้มันมีแต่ไม่ได้ตอแ้มีแต่เอาผางมามาที่นี่เอออบลุงขางนั่นบลงขางมีมีแต่ตอกต่มคือค้อนววอย่างนั้นนี่เออตอกกันไม่างว่าไมไม่างนี้งนี้กันขางพวนี้ได้ลอเงาเลยอาเงาล่อาเยลอกงาเอเงาเลยากกาเาเอองพืเออ ชุดอยู่บ no, really I mean, ่ช yeah, ุดอยู่บเออได้เฉยๆก็เอาช่นหพรอยากเห็นบางเชนตอกอีควได้กวเช่วานี่มั้ยเชนออาคืนได้บนี้เนาะขื้นเื่อนได้บาในไอย่บ่ชุตอกเงาตอกตอ้าไปที่ก้อนไหนตอาบว่ได้ไหมเอกายมีก่อนเพา่นผ่นเาใช้ใชได้กิ่นเนี่ยจะปูจังหวัดเนี่ยก็ตบวนี้เอาเลยบ่บ่ยปูเอาเลยบ่

ไม่มันหักไต่เนาะมัตอกเจธอได้หรอะเธอได้พวกมัดินนี่มีแต่ดดินเนาะไระไรว่ามันดินครบด้เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อมันสิมาเจังสีตัวนี่เออเรื่อกัดไว้ชื้อเออได้ได้ได้มาเลยมาใช้เลยจะผูกเขาได้มามาเบิ่งเด้อีครันี่ม้าวประกันปดด้อ จับันย huh? ังฮะตนนี้จะตั uh um ้งมาทึ่งเช่นบอมาเอาอาหาเห่นบ่กเลังพากันจับง่ายใช่ครัวเกกลังเอาอีควนี่นีจับงายใช่คบ่ ง่ายๆใช่สวยวะง่ายๆใช่สวยข้มาไม่ข uh. hmm. oh, okay. oh, uh, uh ึ้นมาตอกเสียงนดโอ้คือเอ้ยยิงแล้วโอ้ยัอึ๊บอึ๊บอุ๊บมตอกหูเก้าดิหน่ขาหูเก้าอะไกันแล้วมีที่ด้ลยเราโบะปูจุดดอกันนีเขาหูเก้าทำแก่เนขี่โกงวะ กงย่แล้วเนนี่โอโอ้ีนี่ทีนี่มันจะอยู่้งๆป้ยไว้จี๊ดอ่าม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 าเหมือนเดิมเหมือเดิม้ามุนมาถึงทางให้น่มุนไม่เมนี่บอทเรื่องก็ได้เหด้วยนะาเสียงมันอยูุ่งเก่าเนาะอ๋อทดลองเลยวชิจิว่าเอาข่อยได้บาเออข่อยไปค่งให้เรามันเจอตัวชนดีพวกนี่เเมื่อกี้นี่เิ่นถึตัวขเก่าบ่แเมนขาวเก่า

บ้านเติมเงินนนะจะใช่นีแล้วตันาะว่าเอ้านชื่อบ้านเติมเงินานเีนะเต้เงินเงินบาเนก็เอาบาเชนก็ได้นออบ้านจะไปใช้เห็นว่ากันเนาะแต่พี่พก็โทษเจ้าเจ้าแปลงไอ้กันเล่ไผกันเลนาะหัวมันติไปใช้ที่รถเจ้าหมามาไ่ได้หอกไปมาไม่ได้ โบได้ข่อยส้นได้ประตูเข้ามาอยู่นี่เออบอกแล้วว่าแหล่บริการจอดได้ลดไข่อยก็ยังอยากจะเข้ามาแด้บอกเรื่องว่าเส้นบอกเส้นยันหีบโดมเหยียบใช่บอกว่อยข่บอกแล้วได้ว่าใส้นถ้ามันเปลี่ยนปลี่ยประตูได้ว่าจะเอาตัวข้ามาให้เข้าไปได้ไหมข้าสร้างเครื่องยังมากกันได้เหรอเออเข้ามาเนี่ยเฮ็ดกับเลือกเฮ็ดบนแหล่งบนตรุกเ็ได้เหย็ดอยู่ที่ก็ได้เหยาตัวนี้ชาวนี่เฮ็ดประตูนี่ยเฮ็ดอยู่ทางนี้ก็ได้ประตูเฮ็ดแหล่งบนตรุกเลยเฮ็ดทางข่าวเจ้ารถดีๆ đi oh, đi đấy, cứu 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 ได้มยวมาหมด้ล้เอ๊บเอเอ๊บเอ้ยโอ้โหตังันเอาะนี่ก็เป็นอย่างน้เนาะตัวเนีเออเอาเอาอดันไว้อจะบัมือได้ปะตเอ๋ยโอ้ยลูกที่ทายใจนินด่อนี้อัวพูตโคตรป้เออเออออก็ะงอไเ bà cha đâu ấy hay như nó, thầy <laughs> <laughs> đó. coi <Châm, nó>, <laughs> đây, nào, coi đây nó, thạch bạch nhang, bạc cái đây. đứa bani đứa, áo, con cái đi đấy nó, ừ. à.

ไม่กเวันี่เาว่าเาว่าิเ็นอมันได้เามากนั้นมากเลยถ้าถึเฮ็ดมันยังมันยังได้ตามพนด้เนะไม่มาจากนั้นไลยเนาะเขาเา่าตั้งโค้งงนี้ได้แต่ว่าพี่ได้น่ มือนะครับมั่งมากนะครับกรจับปุ๊บปุ๊บปุ๊บ้วมันก็บไว้ไม่บุบเลมันไม่มามืดใรเชื่อเลือตูปูขมาอีกไงเพราด้มืดมืดเชื่อเลือตูปูขมาอีกมันบุกไรแบบนีมันต่อมันเนาเติมัถเียบ์เปล่าเลยเิรถขมาแปงตูไัม่ได้แปงม้่ตู้ได้เนาะแป้งมตูดแ้ันแบบรถขมาเนาะรถันไปเครือง งานพี่น้งเนาะเออน้ำน่ำเขาขุดหน่ำเนาะน่ำนี่หน่นแข้งแรงกับบะมีดแลขุดเป็นเมตรกับบะฮอดต้องเนาะน่ำแรงเนาะน่ำหน่ำหน่ำหน่น่ำหน่ำน่ำห่าหน่ำหน่ำห่าหน่่ำหน่นนน่นน่นน่น่นนนนย่่นหนำนำ่่ เอานินบอกมาเดียงเดียงเดียงนะเป็นกาดไรกันบอกหมายว่าตอนนั้นนะทุบทุบรงหันเลยเลยทุบพื้นแทนนะทุบลงไปนั่นปูเลยปูพื้นยงพื้นเลยปูปูพื้นเอาไปิ่มเหมือนน้าเอาเองเอาง่ายๆก็คือเอาทุบลงไปได้กะเอาลงหันเลยลงหันเลยไมอมัน็ดเลยเพราะว่าการนั้นเขาได้เอาไปถิ่มก็ถิ่มได้ลงโอเคเงที่เรอเพราะชายเอวซีมันอมเมนต์ม้านะ

นี่จะให้เป็นประตูไปเลยเองประตูไว้เนาะสี่เมตรพอดีเนาะประตูเนาะสี่เมตรว่าสี่เมตรสี่เมตรพอดีเพื่อเพื่อเลี้ยวเพื่อยังมองนี่แหละมองคนรถบัจจินี่สีเด็ดน ก้าวเกิสีก้าวออกจะเว้นเนี่ยเพราะว่าทีเมื่อถามมันได้การไม่นั้นพ้อผมนะไม่ชั่วร้ายด้แต่ว่าไม่ไุมกค่ไม่ชั่รายเลยไพบกันได้เลยเโดยมันนัก้ตัน่อือโอ้ไม่นั่ได้ตั๊บหนึ่งคือแถวนี้เขายังไม่ได้ถามบงได้เลยเนาะแต่มันมีสบายเนาะอือ ได้อย uh ู่เฮ็ดได้บ่ได้น่อยนึงพอได้พอได้กินเนาะพอได้กินแกงกินพอได้กินได้พอได้แกงดูแล้วว่าอือาๆเข้าใจได้ทางว่าสิดีบ่ได้อพี่น้องเพราะว่ามันมุ้ยไตปูเด้เฮาก็บ่ได้เตรียมไว้มันบ่คิดว่าคิดว่าสิบ่ได้เฮ็ดมื้อนี้นะมื้อนี้ซื้อมาจากโลจไตะปู8อยอดเอาลกไปอยอดเด้อลกไป

nó mày ní cái ăn cho qua đây chứ bớt từ ní là cái này cho đây chứ mình cái luôn nó một bên nhằng anh mày em đấy tí lai ai bỏ dễ bỏ biếng cái dễ lại mày đây này lai được lai cả เอตอนนี้ออกเลตอนนั้นน่ะมาเ็คู่กันเลยนี่คู่กับคู่ทั่นี้ได้ที่นี่ได้คู่ได้อยู่ตัวช่องอันนี้มัดใ่กันเลยมัดใจกันเลยเนี๋ยวนี้นี่นี่นี่ไม่ได้เนี่เดี๋ยวมือกนจะชื่อเรีนกตะปูนหมชื่อเรีตะปูนม่ตะปูได้เลยฝ่ามือบกบหรือมือ่บบ่นี้ราเห็นมองอยู่ก่อนี่นทางเลยตอนแต่คาร์ด้ม่าก็มาแล้โว้ต้องต้องมีหมวกนอนได้เหรอเนาะ

เราเห็ุเป็นตรงเป็นอ่างนี่น้ำค้างมันจีกั่วเนาะเนี่ยมันหยดมันซึมจะหาวิธีเ็ดหมื่อป้าขยันท่างคอยไอ้ท่างบอชเชนกัสิออกได้ได้เด้อกลับออกไปได้เด้อมีแต่ไอประตูก็ยังไว้กับเลงประตูไว้ก็ได้เพราะว่าสิออกไปถามเรื่องไม่เรื่องตอกไว้ก่อนน่ะนะเผื่อเผื่อเมื่อพี่น้องเอ้ยยังเป็นคำายกันให้เป็นปิดเนาะเขาแบบยังบ่ได้มีงบซื้อหรอกแต่ว่าเขาอยากถามว่ามัน อ่าตกประมาณเท่า์ไรด์มันบ่ดแหละเหาต้องหู้ไวก้ก่อนได้พอฮอาก้าชิได้มาแจ้งบอกพี่หองน้องว่าเออค่าไม้เท่านี้ค่า้างเท่านี้หมดแล้วเนาะแต่ทานเพื่นหู้แล้วก็เออคันคันว่าสิชมทบมากก็จ็คแบบไรทเหียนะว่าพลเล็กไลู่ลเล็กพลหน่อยไปเนาะมาชมทบกันนะไปเฮ็ดประตูกันเด้อท่ำยใหญ่เด้อเฮ็ดเลยบอกว่าอะไรไปเฮ็ดเลยเลยพี่น้องเพ้ยะว่าอะไรเฮ็ดเลยเลยไปไปชนะเนาะเดี๋ยวฮอกก้าชิออกไปก่อนพี่น้องขอตัวน้ำราไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ าพิพากประกันใดก็ขอโทษขอให้ละลาย,ลาย่น้องเอลยสำหรับคลิปน,นี้ขอลาไปก่อนแล้วสบายดีพี่น้องเอลย